นะ
มื้ออื่นแล้วมันยังคำเลย
เห็นละ
มื้ออื่นไปหาหน่อไม้มาแกงค่ะบ่
แซ่
มาแกงกินเที่ยงเนาะ
บโอ้ย อืม
แกงกิน โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนผู้วงคือเก่าพี่น้องไอ้เนาะโดย ก็ตอนแรกว่าสิพากัน ไปเบิ่งวงกบพี่น้องเนาะก็ถ้าเคยแซงเพิ่นมาตอนกี้นี่เนาะ โดยเพิ่นเลยว่าเอาลองไปสั่งเบิ่งก่อนเนาะไปถามราคาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิไปสั่งมาไว้แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดฮอดไซดอกห้องน้ำกันเนาะ โดยแต่ว่าตอนนี้ก็แดดกล้าแห้งพี่น้องตัวสวยๆหั้นนะ ก็เลยยังบ่ทันไปตอนสีแรงๆพู้นแหละเนาะโดย ตอนนี้ก็สร้างมันก็กำลังลงมือ โบกหรือว่าสาบเฮือนอยู่พี่น้องไงเนาะแม่ผู้วงเพิ่นกะ คนปูนนี่ยังซอยสร้างเพิ่นหั้นแหละเนาะโดยพี่น้องเนาะเปิดภาพมาตอนนี้ก็อยู่ทางในเฮือนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบอ้อแดดกล้าแห้ง
คอยนี้บ่ดี
สร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดนี่เนาะ
ไอ้นอโทรมา
<laughs> โอ้ ทางผู้วงเพิ่นกะ มาลียังอยู่นี่นั่น เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
เอาสบายดี
สบายดี
สะท้อนแสง
เออแค่เราเปิดกล่องเบิ่งเนาะ
<laughs>
เราเห็นเลยเนาะ
มีอันนั้นหลายเนาะ
เนาะ
มีหมองไปหลายติ
อืม เราเปิดกล่องอยู่เราก็เห็นแล้วตัวเราอีกแล้ว
โดย แดดกล้าอะไรมันนี่ เพื่อนแม่น้องดอนเพิ่นนี่สีแจ่มแห้งพี่น้องแนมเห็นคักเนาะเพื่อนได้นางเพิ่นหั่นนะ
อืม
แนมเห็นคักติ
ดีแล้วว่ะ โอ้ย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 
ยัง
เอาไว้เนี่ยต้องหน่อย
อีหยัง น้ำก็เอาเข้ามาในเลยพี่น้องเนาะจังบ่ได้ไปตักเอาอยู่นอก ได้ยังกินมื้อนี้นะ
อืม
ยัง
มันเท่าไหร่ยัง
ยังวะ
อืม
สิซื้อตำบ่เลี้ยงสางนะ <laughs> ว่านนี่ก็ซื้อตำบักหุ่งพี่น้องบ่มีแนวกินเนาะ ซื้อตำบักหุ่งกับอิหยังเกาะปลาดุกบ่ ได้ข้างหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดผู้เดียวคอยเฮ็ด ได้ข้างเดียวแล้ว ยังอีกเบื้องที่เบื้องนี้เนาะ
เก่ง
เรียบงามแฮงเนาะเบื้องนี้ ยังบ่แห้ง ถึง แล้วนะ เจ้าของเฮือนก็สอกแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ อิหยังเลย หมาเพิ่นน่ะมักมานอนหม้องเย็นๆเนาะมันเป็นอันน่ะ เป็นสิมัง12 โมงแล้วเดี๋ยวนี้ บ่ได้พักกินข้าวบ่
ชั่วโมงเลย
<laughs>
พักมันไม่ทันแล้ว แล้วแล้ว
เฮ็ดให้มันแล้วก่อนติ เฮ็ดให้มันแล้วก่อนจั่งพักกินข้าว
อืม ไปมา
ไป รถเขาเจ้าขี่ไปพุ่น จะซื้อพื้นนั้นได้เบิดแล้วบ่
ยังโง่
อืม
มันก็ได้ช่องรถแต่มันจะมาให้มันไม่กะ เบิดยังช่องรถนึงเขาเลยเติมให้มัน
ได้ รถบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องซื้อกันเนาะรถเท่าไรจะซื้อ
มันไม่ใช่
รถละแสนแหละ
จอน้อยเดียวนึงไม่จ้ะ
บ่ได้หลายพื้นก็ได้
ถือลงไปลงตุ้มอ่ะ
ฮะ
ถือลงตุ้มอ่ะ
บ่ซื้อน้ำมันตลอด
หน่อไม้ก็บ่มีแกงเนาะ มื้ออื่นไปหาหน่อไม้เด้อเจ้าเด้อ
โอ้
เอาละลูกแกงกินแล้วหมูเนาะ
<laughs>
มื้ออื่นแล้วมันยังคำเลย
เห็นหรอ
มื้ออื่นไปหาหน่อไม้มาแกงค่ะบ่
แซ่
<laughs> มาแกงกินเที่ยงเนาะ
บโอ้ย
แกงกิน
วันนี้ว่าจะไปแล้วเจ้ามีกูก็เลยจะอยู่
ซื่อ
มือไปรอบมือ
เฉยจ้ะ
มือไปเท่ารถหมอน้ำมันเนาะ
ไปหาแล้วก็มาแกงสู่กิน
ว่า เอาเงินลงนาบอกว่าเรา
อืม
เงินบอกก็ไหนหมอหลังตอนนั้น แล้วแขนเราไปหรือว่าอะไร
เราไปแล้ว
อ้าว
น้อยเราไปก็ยังสิมาอยู่ติ
มันสิมาหรือว่าอะไร
ตอนแล้วก็เขามาอีกค่ะวะ
โทรหาเราค่ะ
แล้วแล้วค้างนี่บัดนี้เนาะ เฮ็ดอีกตอนแรกหนึ่งก็แจ้งว่าแล้วเนาะค้างนี้แล้วเหรอ
แล้วข้างในเห็ดนะ
<laughs> ผู้เดียว
อย่ามันไปเห็ดที่มันผู้เดียวมันทำตัวปันตัวยังสิบสองสามโมงก็ขึ้นมาได้ไหน
มื้ออื่นมีหมู่มานำอยู่บ่
จะว่านะ
อืม
ขึ้นไหนเงินมันสิมามาจากหมอนะ
อืมบ่มีเงินใส่น้ำมันรถติ
เดี๋ยวมันคนมาลดเลยจ้ะ
ทางน้ำมันคนทางน้ำมันรถนั่นแหละ
อย่างเนื้อมันคนพร้อมนะ
<laughs> คือการเบิดสองดิ
ห่วงมันนั่นนี่นะ
คือการเบิดทุกคนเลยแบบนี้นะ แต่เพื่อนเฮาคือการ
ว่าอะไร
โอ้ยค่อยซื้อพื้นนะคะเนี่ยเอาเงินก้อน
ถ้าบ่ได้อันนั้นแล้วก็บ่มา
มันมีน้ำมันคนที่เจ้าเอาให้แล้ว เอาเงินก้อนซื้อพื้นนะก็ได้
มีแต่ว่าเจ้าของเฮือนนี่แหละซอยเฮ็ดเนาะ
ผมค่อยอัน
อยากแล้วว่าอยากอยู่ไวกะ
ผมให้เงินเขาให้เงินก้อนเขาก็มาตั้งมาให้
อันนี้มันคือมันห้อยหยังอันนี้นะ ห้อยขาวๆนี่
ฟันไม้น้ำแตก
เออ
ก็ฟันไม้นั่นน่ะและปูน
ให้มันนั่นน่ะเนาะ เพื่อนเฮาก็แตกคือกันข้างๆมันนี่นะ แตกหลายๆเลย
แตกเดี๋ยวที่มันได้พวกแตก
อืม
สาของปูน แต่ขั้นบอลอนก็ได้ ถ้าที่เขาก็หาย
คือจะไม่ต้องบิดไม่ต้องบิดจะ เต็มรถแล้วก็
เฮ็ดนั่นแล้วพื้นก็เนาะหายากซ้ำ ขายน้อยเดียวหนึ่งรถเดียวรถเดียวก็
รถเดือดร้อนหมดปูน
อืม
แล้วก็รถนึง50 60
รถจะมันก็แพงขึ้น
นี่ราคาทานขึ้นแล้วก็ราคาพืชก็ขึ้น
แพงน้ำพื้นบ่แพงน้ำพื้นน้ำถ่านเนาะ
ทานเลย เป็นเมืองสอมหาที่หาละ
อืม
ไปเอาขายอันรุดผัดไม่ได้เอาทืนคืนจ้ะ
โอ้
35นะ ไป
รวมไหนผ่านไหน
เออชอบพื้นนี่ได้
นี่เหมือนเขาขาย เดินมาเนี่ยไปกินกันไรเนาะ
แม่บนแม่ใคร ชอบ40,000ในบน
สอบ40แล้วเนาะทำพื้นกับแพง บ่ให้แหลไปซื้อแนวกินบ่12 โมงอะไรนี่
ยังไง ให้เห็นนะ
ล้างมือนะคะเปื้อนนะ
น้องมันทำ นี่ และ ไปที่นังเกณฑ์
<laughs>
มื่นหาน้ำมันมาแกงมื่น
หาหน่อไม้มาแกงกิน แดดคักอะไรมื้อนี้นะ แนวกินก็จักสิเอาหยังเนาะ
จับ
ปลาทู <laughs> บ่มีแนวเฮาสิกินเนาะแต่ละมื้อกะ เด็กๆเพิ่นอาบน้ำพี่น้องทางนั้นกะ เบื้องนี้แล้วแต่วานนี้เนาะ ยังแต่ข้างนั้น
เครื่องไหนเนาะ มาหามา เอาเดี๋ยวต้องกล้อง
ไปแค่ดิ
เก็บของใส่ก้อนเข้าไป เออ
เพิ่นเฮ็ดไวๆพี่น้องเนาะ แบบมืออาชีพเลย
เมื่อพวกแม่เจ้า
เดี๋ยว
พยายามจับมือ
<laughs> เอามือฮุบนำ ได้บ่ ง่ายมาก
อ๋อครับ
ลงมากอยคือเก่า พอบ่น้ำนะ
พอ
อ๋อ เดี๋ยวว่าน้ำบ่พอสิเพิ่ม <laughs> แต่มันแข็งโพด แข็งโพดบ่เราสิเฮ็ดบ่ เวลาสิอันนั้นจังใส่อีกบ่จ้ะหะวะ หึ
ชื่อหยัง
เดี๋ยวเอื้อยก็สิไปคือกันล่ะ เอาตำหยังเลย
เอาตำหยัง
หมูเอาตำหุ่งบ่ทำชาติ
ตำซั่วบ่หรือตำหยัง
เอาตำเสื้อบ่เอาตำแดง
ไปดูต่อ
ตำป่าตำดง จักสั่งสิกินตำหยัง
นี่ตำยังไง
มีตำบักหุ่งตำซั่วตำข้าวปุ้นตำ หมี่
คือแถมถามบ่
ฮะ
คือถาม
ซื้ออยู่ห้านทางนอกนี่บรรทัดนั่น มีตำบักหุ่ง
นี่ข้าวเหนียวอยู่
ฮะ
นี่ข้าวเหนียวอยู่
ข้าวเหนียว
อืม
ข้าวก็มีเลยวะ
มือเอาเขามากเลย
มีบ่ข้าวดอก
ไม่ได้มาเอาทั้งคืนเลย
นี่ว่าเขาขายอยู่
บ่ ได้มาข้าววะขายหาแลข้าวอยู่ห้านนะ
เอาเขามา
10,000 5,000ขายเบิด ลืมเอาข้าวมาดิ
นี่เอาเขามา
น้องดอน
คือเขาเจ้าชอบ
อืม
คือเขามาให้เด้อ
เลย
หัว
ซื้อข้าวบ่
อืม
ตัวเองก็อุ่นข้าวเย็นคืนนี่
ได้ได้
เช้านี่นะ
เดี๋ยวสิพากันไปซื้อแนวกินพี่น้องเอ้ยสวยเลยซื้อแนวกินเนาะ
ไม่ได้มาเอาเขาซ้ำ
ฮะ
เอาเล็กหน่อยบ่มีบ่
รอ
เอาจักพัน
เนาะ10,000ก็พอแล้ว
เอา10,000เนาะ
อิ่มที่10,000
10,000ก็หลายเลย
อืม
หลายอยู่ อึบ
น้ำในวาวบ่
ได้
ให้น้องก็ให้น้องให้
<laughs> โดยเดี๋ยวสิไปหาซื้อแนวกินก่อนพี่น้องเอ้ยสวยแล้วบัดนี้เนาะ
รอ นี่อะไรของเรา
สร้างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกบ่ได้พักเลย 12โมงเลย
โอ้ ยอย่าบีบทำได้
บ่ใส่ละเดี๋ยวเสียนั่นนะ เออ อืม โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12 โมงปลายแล้วเนาะ โดยเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะเพราะว่าสวยเลย ไปหาแนวกินให้สร้างก่อน โดยจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี